อ้าวมาถึงสนามเด็กเล่นแล้วเหรอลูกไปเข้าไปเล่นกันเลยดูน้องธันวาสิน้องธันวาไปถึงก่อนแล้วเหรอลูกไปเล่นกับน้องเลยนะพี่ใหม่ดูแลน้องด้วยลูกนะ ไหนดูสิธันวานั่งรถไฟเหรอ โอ้โหพี่ใหม่เล่นอะไรคะเบาะมันหายลูกทางโครงการกำลังซ่อมนะลูกนะ เล่นด้วยกันดีๆลูกนะอย่าทะเลาะกันนะคะ
ค่ะ
เอาไม่ ลงมาอันนี้มันของเด็ก อายุก็เกินแล้วน้ำหนักก็เกินแล้วจะไปเล่นได้ยังไง ลงมาลงมา
แต่หนูอยากให้พี่ใหม่เล่นด้วยนะคะ
ให้พี่ใหม่ไปเล่นอย่างอื่นสิลูกนี่ไม่ตั้งนี่ดูนี่ดูนี่มาเล่นตรงนี้กว่าออกกำลังกายดีกว่ามา
จะเล่นยังไงมันไม่มีบอล
โอ้ ย เล่นได้ลูกแล้วก็จินตนาการว่ามันมีเบาะสิลูกอันนี้แหละเขาถึงจะเรียกว่าเหมาะสำหรับวัยอะลูกจะไปเล่นได้ทำไมรถไฟจะไปเล่นทำไมลูก
เล่นรถบัส
ไม่ได้ลูกโตแล้วลูก เดี๋ยวทำอะไรคะลูก เล่นสไลเดอร์เหรอพี่ใหม่ต้องดูดีๆนะตัวเองโตแล้วนะ
ได้ค่ะ
โอเค พี่เกลลี่ตามไปเลยลูกค่อยๆนะลูกนะ
ค่ะ
ไปเลยลูกไปเลยบ๊ายบายทำมาเล่นไม่ได้นะลูกนะเก่งมาก ระวังระวังระวังนะพี่เกลลี่ระวังนะคะ เดี๋ยว
โอ๊ย
ลูกทำอะไร
หนูจะเล่นสไลเดอร์
หนูก็จะเล่น
ให้น้องเล่นก่อนลูก
หนูมาก่อน
แต่หนูก็มาก่อนหนูเห็นก่อน
พี่มาก่อน
เดี๋ ยวฟังแม่ก่อนฟังแม่ก่อนอันนี้มันสไลเดอร์ของเด็กนะพี่ใหม่จ้าอายุ15แล้วเล่นไม่ได้
จะเล่น
ลุงยามลุงยามลูกฉันค่ะลูกสาวคนโตฉันทำพังค่ะลุงยาม
แม่ไม่ปกป้องหนู
ก็หนูทำพังหนูดึงอ่ะน้องไม่ใช่ดึงน้องไม่มีแรงดึง
เมื่อกี้น้องเดิ
น้องไม่ได้ดึงแม่เห็น
น พี่จะเล่
โอ๊
น
ย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสนุกไหมคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย